การที่จะหาใครสักคนที่มีฝีมือ มีความตั้งใจ จริงใจ และจริงจังกับงานวัฒนธรรม มักหาได้ยากยิ่ง เราได้พยายามค้นหาผู้เสียสละดังกล่าว ในที่สุด เราได้พบเพชรเม็ดงามบนเรือนแหวนแสนสวยสง่า ท่านคือ คุณครูนิชราพรหมประไพ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนครไตรตรึง ครูนิชราพรหมประไพ ท่านเป็นครูที่สมควรได้รับการยกย่องอย่างยิ่ง ท่านได้ทุ่มเทให้กับงานวัฒนธรรมมาตลอด ตั้งแต่ครั้งเป็นนักเรียนมัธยม ท่านมิได้เป็นครูอาจารย์ที่ดีเท่านั้น ท่านยังเป็นผู้อนุรักษ์ ฟื้นฟู และส่งเสริมการแสดงพื้นบ้านได้อย่างวิเศษสุด การแสดงพื้นบ้านของโรงเรียนนครไตรตรึง เริ่มต้นมาจากครูนิชราพรหมประไพ ครูภาษาไทย มองเห็นวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวบ้านวังพระธาตุ ทั้งการร้องเพลงระบำกอไก่ เพลงระบำคล้องช้าง และรำวง รวมทั้งการแสดงของชาวบ้านที่อพยพมาจากพยุหคีรี ได้แก่ เพลงรำโทน และเต้นกำรำเคียว จากนั้นจึงได้นำนักเรียนม.ปลาย ลงเก็บข้อมูลศึกษาวิจัย และฝึกหัดการแสดงพื้นบ้านกับพ่อเพลงแม่เพลง เช่น ป้าเสนอสิทธิ ป้านามเผื่อคล้าย โดยมีครูทัศนวรรณกันทาเดช และครูสายชนปิ่นชัยมูล ช่วยจดจำท่ารำและวิธีการแสดงเพื่อนำมาฝึกฝนนักเรียนเพิ่มเติม ประกอบกับได้นักเรียนชุดแรกที่มีความเป็นศิลปินอยู่ในสายเลือด จึงแสดงออกได้อย่างน่าดูชม การเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณชนระยะแรก เป็นการประกวดในงานศิลปหัตถกรรมระดับจังหวัด งานนั้นพลาดรางวัล เพราะเป็นการประกวดนาฏศิลป์พื้นเมือง กรรมการเน้นความพร้อมเพรียงและอ่อนช้อยของท่ารำ แต่นักเรียนก็ไม่ย่อท้อ นำจิตวิญญาณของการแสดงพื้นบ้านที่เน้นความสุขสนุกสนาน ออกเผยแพร่ในกิจกรรมถนนเด็กเรียน จนปีที่2จึงได้รับการยอมรับ นำไปเผยแพร่อย่างกว้างขวางในงานศิลปะหัตถกรรมภาคเหนือที่จังหวัดลำปาง ผลงานเริ่มเป็นที่ประจักษ์จึงรับแสดงในงานต่างๆ เช่น นบพระเล่นเพลง งานวัด งานวันเด็ก งานรื่นเริงต่างๆ งานรณรงค์วัฒนธรรมข้าว และมีโอกาสร่วมแสดงกับพ่อเพลงแม่เพลง ในรายการสยามทูเดย์ทางช่อง 5 เมื่อเดือนกันยายน 2552 อย่างภาคภูมิใจที่สร้างให้เยาวชนรักและหวงแหนในวัฒนธรรมกำแพงเพชร อันเป็นอุดมการณ์และเป้าหมายสูงสุดของครูนิชราพรหมประไพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมวันนี้นะครับอยู่ที่โรงเรียนนครไตรตรึงนะครับ เราอยู่กับอาจารย์นิชราพรหมภัยกับลูกศิษย์นะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชม
อาจารย์นิชราพรหมภัยนั่นนะครับเป็นครู ที่เป็นต้นแบบทางการแสดงนะฮะเป็นผู้เชี่ยวชาญ ทุกเรื่องนะครับเป็นคนเก่งนะฮะ ซึ่งเราได้ติดตามท่านมาเกือบ20 ปีแล้วนะครับวันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการสอน ทางภูมิปัญญาของท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สาขาการแสดงนะครับ อยากจะเรียนถามอาจารย์นิชราว่า มีการแสดงอะไรบ้างครับที่ทำอยู่ทุกวันนี้
ที่ทำทุกวันนี้ถ้าเป็นของพื้นบ้านนะคะก็คือเพลงระบำกอไก่เพลงคล้องช้างใช่ไหมคะเพลงเต้นกำลำเคียวเพลงลำโทนเขาทองที่อยู่ในพื้นบ้านนี้จริงๆนะคะทีนี้
ครับผม ครับผม
รู้สึกว่ายังไม่พอ <laughs> รู้สึกว่ายังไม่พอยังน้อยไปเราก็พยายามที่จะพาเด็กๆไปหา
<laughs>
นอกท้องถิ่นตัวเองมาฝึกหัดนะคะอย่างเช่นพาไปที่สุพรรณบุรี
อ๋อไปเรียนอะไรครับเนี่ย
ค่ะ เรียนเพลงอีแซวค่ะเรียนเพลงอีแซวมาแล้วก็เราได้พบกับครูเพ
ไปอีแซลนะฮะ
คร
ครูเผู ลิเกบ้านเราเนี่ยนะครับผม
ลิเก ค่ะ เกิดนึกอยากเล่นลิเกขึ้นมาอีก <laughs> แต่ตอนนี้เอาลองหัดแหล่ดูก่อนนะคะเราเอาเรื่องท้าวแสนปมมาผูกเป็นเรื่องเป็นกลอน
<laughs> ครับผม
แล้วก็ฝึกให้เด็กร้องเป็นแหล่
อื
ที่เพิ่มเข้ามา
ม
ก็ที่จะพัฒนาต่อไปก็จะเป็นเพลงฉ่อยแล้วก็
ครับ
เพลงลำตัดอะไรพวกนี้ค่ะ <laughs> ให้ครบเครื่อง
อาจารย์นิชราคิดว่า ความหวังที่จะสืบทอด การแสดงพื้นบ้านอย่างนี้เนี่ยประสบความสำเร็จไหม ในอนาคตข้างหน้า
<laughs> น่าจะประสบความสำเร็จ
ปัจจุบันนี้ผมจะประสบความสำเร็จนะในปัจจุบันนี้นะเท่าที่ดู
เหรอคะ ในสายตา
ในสายตาผมคิดว่าประสบความสำเร็จแล้วเพราะผมตามมาทุกสถาบันนะฮะ
เหรอคะ อ๋อค่ะ ก็ยังคิดว่าระดับหนึ่งอะนะคะ
ระดับหนึ่งนะ
ค่ะยังไม่เก่งมาก
ครับผม
คือเราได้ในด้านการแสดง แต่ในส่วนที่เหลือก็คือในเรื่องของจิตใจ คือเราต้องปลูกฝังลึกลงไป
ยังฝังไม่ได้ใช่ไหมฮะ
รุ่นหนึ่งน่าจะได้ อย่างรุ่นน้องเบ้นอย่างเงี้ยน่าจะได้แล้วล่ะ
<laughs> อืมอืมอืม อืม
เขาอยู่ในสายเลือดคือค่ะ
ครับผม
เพียงแค่พูดถึงนี่เขาจะได้เลย
ครับ
เขาจะแสดงออกมาด้วยจิตวิญญาณนะคะ
อื
ก็เหลือรุ่นน้องๆเนี่ยจะต้องทำต่อ
ม
แต่ก็มีแววแล้วค่ะ มีแวว
ก็เห็นเมื่อสักครู่นี้อีกหลายปีกว่าจะจบนะเก่งพอดีอ่ะ
มาแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็คือดูสีหน้าแววตาน่าจะได้
ครับผม
ค่ะ แต่ต้องมีเวลาทุ่มเทค่ะ <laughs> ต้องมีเวลาทุ่มเทมาก
<laughs> ต้องถามท่านอาจารย์นิชราว่าตอนนี้ใช้เวลาตรงไหนที่จะมาทุ่มเทจัดเด็กแบบไหน หรือจัดชุมนุมหรือจัดยังไงครับถึงทำให้เป็นระบบแบบนี้ได้
อืมจริงๆแล้วเราทำหลายอย่างนะคะทำเยอะมากก็คือ <laughs> ทำเป็นหลักสูตรด้วย
ครับผม <laughs> ทำหลักสูตรด้วยใช่ไหมฮะ
คือทุกคนได้เรียน
อ๋อ
แต่ในการที่จะคัดออกมาจริงๆเนี่ยเราจะดูแวว
ครับ
ทุกคนได้ร้องหมดได้รำหมด
อืมอืมอืม
นะคะในชั่วโมงเรียน นะคะเราเอาลงสู่หลักสูตรวิชาภาษาไทยเลย
ครับผม
ค่ะ ทุกคนได้ร้องได้รำแต่เราก็จะดูแวว
เออ
แล้วออกมาฝึกนอกเวลาค่ะส่วนมากก็จะพักเที่ยง
อื ม อ๋อ
ค่ะเวลารับงานแสดงมาก็จะ
ม
มีชั่วโมงชุมนุม
มีศิลปินน้อยนี่ประมาณกี่คนนะปัจจุบันเนี้ย
30กว่าคนค่ะ
30 กว่าคนนะ
ค่ะ
เห็นออกงานบ่อยระยะนี้นะฮะ
ค่ะตอนนี้ที่ฝึกเพิ่มก็คือกลองยาว
<laughs> ลองยาวนะฮะ
ค่ะกลองยาวงบใครเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้กลองยาวมาชุดหนึ่งแต่ก็ยังไม่เก่งเท่าบ้านธรรมรงค์
<laughs> อืม ครับผม นั่นเขา
แต่ก็เริ่มแล้ว
เด็กเล็กด้วยนะ
ค่ะเด็กเล็กเขาจะปีนกลองกันคล่องแคล่วของเรา
เขาสอนง่าย เออ
ยักแย่ยักยันนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
เพิ่มเป็นกลองยาว
ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์นิชราพรหมภัยนะครับซึ่งผมถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถสูงในด้านถ่ายทอดประสบการณ์การแสดงให้กับเยาวชนนะครับ อยากจะทราบประวัติการศึกษาประวัติอาจารย์ถ้ามีอะไรพอเล่าได้ก็เล่านะฮะเล่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ
<laughs> เอาพอสังเขปนะคะ
พอสังเขปพอสังเขป
<laughs> เป็นคนนครชุมนะคะ
อ๋อคนกำแพงเพชรโดยกำเนิดเลยนะฮะ
ค่ะโดยกำเนิดเป็นคนนครชุมก็ เรียนที่โรงเรียนบ้านนครชุมอนุบาลเมืองกำแพงเพชรปัจจุบัน
อ๋อ
โรงเรียนเมืองกำแพงเพชรก็คือวชิรปราการ
ครับผม
วิทยาคมปัจจุบันแล้วก็จบมศ.5 ที่กำแพงเพชรวิทยาคม
ครับ
นะคะ
พอเลือดเนื้อกำแพงแท้ๆเลยนะ
ค่ะแล้วก็ ไปต่อที่ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพิษณุโลกค่ะ
เอาไปต่อพิษณุโลกครับ
ค่ะต่อก็จนจบปริญญาโทด้านภาษาไทย
ครับ
ความรักในศิลปวัฒนธรรมนี่น่าจะมีมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าที่บ้านจะเป็น อะไรนะคะ เป็นแหล่งพระเครื่อง
เหรอไม่ทราบว่าเนี่ย
<laughs> เป็นลูกสาวเซียนพระเครื่อง
รู้จักกันมาตั้ง20 ปีเพิ่งรู้ว่า
ค่ะ
<laughs> เล่นเรื่องนี้เหมือนกัน
ก็จะไม่ได้เล่นแต่
อืม อ๋อทำ
เหมือนได้รับการปลูกฝังก็จะคุ้นเคยอยู่กับพระเครื่องเมืองกำแพงเพชรนะคะเมืองเก่าอะไรอย่างเงี้ยอยากเรียนโบราณคดี
อืมอืม ครับผม ครับ
แต่ตอนนั้นไม่ได้เรียนแต่ความสามารถอีกด้านหนึ่งที่คิดว่าตัวเองโดดเด่นก็คือด้านภาษาไทย
ครับ
ค่ะก็เลยมุ่งมาทางนี้
ปัจจุบันนี้ท่านอาจารย์นิชราพรหมภัยเป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนนครไตรตรึงนะ
ค่ะค่ะ
สาขาภาษาไทย
สาขาภาษาไทย
กำลังทำ49อยู่
ส่งไปแล้วค่ะไม่รู้ว่าจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่าก็คือ
<laughs> ต้องประสบความสำเร็จสักวันจนได้แหละฮะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่มีใครเห็นก็ไม่เป็นไรให้ท่านผู้ชมเห็น
เออ
<laughs> ให้ท่านผู้ชมได้ชมผลผลิตของเรานะคะ
<laughs> ครับผม ประวัติการทำงานแล้วครับอาจารย์ครับ
ก็ไม่มีอะไรลดผลนะคะก็บรรจุรับราชการที่จังหวัดอุตรดิตถ์7 ปี แล้วก็
ไปสอบบรรจุที่โน่น
ค่ะที่อุตรดิตถ์ 7 ปีแล้วก็ย้ายกลับมาที่นี่แล้วไม่คิดจะย้ายไปไหนอีกเลย
อืม
เหตุที่ไม่ย้ายเพราะว่าหลงเสน่ห์วัฒนธรรมเมืองไตรตรึง
<laughs>
<laughs> มีความสุขกับการได้
อยู่กับเด็กๆด้วยใช่ไหมฮะ
นำเที่ยวอยู่กับเด็กๆนำเที่ยววัดวังพระธาตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความสุขอย่างนั้นคุยกับคนแก่
อื ม ครับผม
นะคะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ย้ายเข้า
อืมก็มีหลายโรงเรียนนะต้องการที่จะได้อาจารย์นิชราไปอยู่ในเมืองนะฮะแต่ตรงนี้ก็อยู่ในเมืองนะ
ในเมืองสักที ค่ะในเมืองไตรตรึง
ชานเมืองนิดๆ <laughs> ชานเมืองนิดๆหน่อยๆนะฮะ
<laughs> ในเมืองไตรตรึงค่ะ
ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเมื่อช่วงนั้นก็เคยเชิญอาจารย์นิชราว่าจะให้ไป สอนที่นั่นเหมือนกันนะครับตรงนี้โชคดีของโรงเรียนนครไตรตรึงที่อาจารย์นิชรายังอยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผลงานทางด้านการแสดงที่ผ่านมามีอะไรบ้างครับ
ก็มี เด็กๆเขาได้ไปออกรายการสยามทูเดย์นะคะร่วมกับศิลปินพื้นบ้าน
อืม ของชาวเขาทองหรือชาวไตรตรึงฮะ
ค่ะ ค่ะของชาวเขาทองค่ะ
เขาทองนะฮะ
ที่รายการสยามทูเดย์ช่อง 5
ครับผม
แล้วก็ ทีวีไทยกำลังติดต่อมานะคะที่จะมาถ่ายทำ
นั่น ดังใหญ่แล้ว
ส่วนมากก็งานนพะเล่นเพลงหรืองาน
<laughs> ครับผม
ศิลปวัฒนธรรมต่างๆเนี่ย
ก็ มหกรรมวัฒนธรรมพื้นบ้านเราก็ไปแสดงเนาะ
ใช่ค่ะที่งานศิลปะหัตถกรรมที่จังหวัดลำปาง
ก็ไปใช่ไหมฮะ
ค่ะเที่ยวนั้น3 วันเผยแพร่อยู่3วัน
อืม ก็เป้าหมายเราไม่แข่งขันใช่ไหมฮะเป้าหมายคือให้รักในวัฒนธรรม
ไม่เน้นการแข่งขันค่ะ
ไม่เน้นการแข่งขันนะฮะ
เน้นความสุข <laughs>
<laughs> เรียนถามท่านอาจารย์ว่าอาจารย์มีวิธีการ ที่สืบทอดวัฒนธรรมการแสดงอย่างไรบ้างฮะวิธีการ
ก็อย่างที่เมื่อกี้เล่าไปครั้งแล้วก็คือสอนในชั้นเรียนนะคะในส่วนของม.ปลายเนี่ยเด็กจะได้เรียนในชั้นเรียน
เออฮะ ครับผม ครับ
นอกนั้นก็จะผลักดันในเรื่องของกิจกรรม
อืม
อย่างกีฬาสีอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ลงเล่น
กีฬาสีคงไม่มีที่ไหนแล้วค่ะที่เอาเพลงพื้นบ้านไปร้องบนอัฒจันทร์เชียร์
เออเออเออ
คือเราพยายามตอบรับรูปแบบใหม่ๆ
ครับ
เราไม่พยายามที่จะล็อกให้อยู่ในรูปแบบเดิมๆ
อ่า
ทำไงก็ได้ให้เขาร้อง
ครับผม
อย่างที่เขาอยากร้องอะไรเงี้ย
อืม
เอาเพลงพื้นบ้านไปลงอัฒจันทร์เชียร์อะไรเงี้ย
<laughs>
ใครเห็นคงจะดูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พยายามให้เขาได้คุ้นเคย
ครับผม
นะคะ ลงในสู่กิจกรรมกีฬาสีเพราะว่าเด็กวัยรุ่นกับกีฬาสีนี่ สุดสุดอะไรสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะให้ทำอะไรเขาก็เต็มที่
เขาทำเต็มที่อยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะลงกิจกรรมชุมนุมลงกีฬาสี
อืม ครับผม
พยายามให้เขาคุ้นเคยกับเพลงให้มากที่สุดค่ะ
ครับ มีเยาวชนท่านไหนจะมาพูดคุยถึงวิธีสอนของอาจารย์นิชราพรหมภัยบ้าง
เบน เบนลองเล่า
<laughs> มา
<laughs> ให้ท่านอาจารย์เบน
ตรงนี้ก็ได้ลูก ในฐานะที่อยู่กับอาจารย์มาหลายปีเนาะ
<laughs> อนุญาตให้เผาได้เต็มที่
<laughs>
ตอนนี้ก็จบ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนนครไตรตึงนะครับ แล้วก็ไปต่อ ปริญญาตรีปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยสวนสุนันทา คณะครุศาสตร์เอกภาษาไทยครับ ตามรอยอาจารย์
อ๋อ
ตามรอยค่ะ
ไม่ใช่เป็นการนาฏศิลป์ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อืม
เอกภาษาไทยครับ ที่อาจารย์การเรียนการสอนที่เรียนมา 6 ปีนะครับ อาจารย์ไม่ได้สอนโลดโผนอะไรมากครับ แต่เป็นการสอนที่สนุกสนานและเข้าถึงกับนักเรียนจริงๆครับ แบบ เหมือนพูดคุยเล่นกัน แต่มีเนื้อหาความรู้ที่ลึกซึ้ง และถ่ายทอดได้ดีครับ และมีเทคนิคในการสอนเยอะมาก
แล้วเรื่องศิลปะการแสดงนี่แหละครับเห็นติดใจมากไปกันมาหลายรอบแล้ว
ครับผมอาจารย์ก็ทุ่มเทให้กับนักเรียนมากครับ ทั้งวันทั้งคืนเราก็ซ้อมกันมาแล้วครับ เราก็ซ้อมด้วยกันเพื่อจะให้โชว์ออกมาดีครับ
<laughs> อืม
อาจารย์เขาก็ทุ่มเทครับ
ครับผม
ถือไม้อันหนึ่ง <laughs> ถือไม้อันหนึ่ง
<laughs> อันนี้เป็นแนวคิดของหนุ่มเบ้นนะฮะสาวๆมีอะไรจะเล่าให้ฟังไหม
ตาอัน ตาอันผิวเข้ม
แล้วอัญชลีเหรออัญชลีพูดถึงอาจารย์นิชราหน่อย
ก็การแสดงของอาจารย์นะคะก็แบบว่าการเสียงการสอนของอาจารย์ก็แบบว่าช่วยให้เราแบบดีขึ้นนะคะแบบว่าเวลาเราซ้อมการแสดงอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็จะมาช่วยนั่งบอกว่าตัวนี้ร้องอย่างนี้ตัวนั้นร้องอย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราตัวไหนไม่ได้อาจารย์เขาก็ช่วยปรับปรุงโดยวิธีการต่างๆของอาจารย์นะคะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับอันนี้เรามาหาบุคคลที่ดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมนะครับส่งเสริมวัฒนธรรมดีเด่นสาขาการแสดงของจังหวัดกำแพงเพชรเรานะครับขณะนี้เราอยู่อาจารย์นิชราพรหมภัยซึ่ง ขณะนี้ท่านเป็นรายแรกนะเป็นบุคคลแรกที่เราทำรายการเลยนะครับว่า หลังจากที่วิธีการสรรหาบุคคลดีเด่นทางวัฒนธรรมนั้นก็สรรหาโดยวิธีดูจากเอกสารนะฮะแต่ที่เราได้ติดตามอาจารย์มาเกือบ20 ปีนะฮะว่าอาจารย์เป็นคนทำจริงจังเรื่องเหล่านี้แล้วก็ผลงานออกมามีคุณภาพ เราจึงยอมรับตรงนี้แล้วก็จะเสนอเป็นผู้ผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมสาขามนุษยศาสตร์สาขาศิลปะการแสดงต่อไปนะครับ อยากจะให้อาจารย์นิชราได้ฝากถึง อนาคต เกี่ยวกับด้านวัฒนธรรมฮะ
การอนุรักษ์ศิลปะการแสดงพื้นบ้านเนี่ยเราต้อง บางทีก็ต้องทำใจว่ามันอาจจะได้แค่ระดับของการอนุรักษ์
ครับผม
เพราะว่ามันห่างไกลจากวิถีชีวิตของคนในปัจจุบัน
ใช่
ใช่ไหมคะคนปัจจุบันไม่ได้ลงไปดำนาอีกแล้วคนปัจจุบันไม่ได้ลงแขกเกี่ยวข้าวกันอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็พอใจในระดับหนึ่งว่าเราสามารถอนุรักษ์ศิลปะการแสดงไว้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความร่วมมือของเด็กๆอะค่ะถ้าเด็กๆเขามีใจกับเราและอีกท่านหนึ่งที่ช่วยมากๆเลยก็คือท่านอาจารย์ทัศนวรรณ
<laughs> เมื่อสักครู่นี้นะ
ที่ร่วมสอนอยู่เมื่อกี้นะคะเพราะว่า
อาจารย์สอนนาฏศิลป์เหรอ
เป็นครูภาษาอังกฤษ
แล้วแต่เก่งเรื่องนี้
ค่ะเป็นครูภาษาอังกฤษแต่ถนัดเรื่องรำ
อืม
ดิฉันนี่จะร้อง <laughs> จะรำไม่ค่อยเป็นแต่อาจารย์จะรำเก่งแต่อาจารย์จะเสียง
อ๋อ <laughs> ครับผม อ๋อเลยผสมประสานกันได้พอดี
ค่ะ ร้องกับรำอีกคนหนึ่งดูท่ารำอีกคนหนึ่ง
ครับผม อืม
สอนในเรื่องการร้องนะ
ครับผม
ก็หวังว่าทุกสถาบันการศึกษาซึ่งเมื่อเดือนมีนาคมเนี่ยเราอบรมให้กับทุกโรงเรียนในจังหวัด
อ่าได้
230 โรงเรียน
ครับผมเรื่องนี้ใช่ไหม
สอนทั้ง9ชนิดนะคะการแสดง
อืมอืมอืม
นะคะเอาเพลงฉ่อยกอลักเสียดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อ่าอ่า
พยายามหามาแล้วก็มาสอนคุณครูก็หวังว่าคุณครูทุกโรงเรียนในจังหวัดกำแพงเพชรนี้จะ
ครับผม อ๋อ
นำความรู้ตรงนี้ไปให้ถึงเด็กต่อไปนะคะ
นั่นเป็นความหวังในอนาคตนะ
ค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะประสบความสำเร็จสัก กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยท่านอาจารย์คิดไว้
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นผู้มีส่วนผลักดันตรงนั้นใช่ไหมคะผลักดันเราไม่ได้มีส่วนในระดับนโยบาย
ครับผม
เพียงแต่เราเป็นผู้ที่รับทอดจากศิลปินพื้นบ้านมา
อืมอืม
แล้วก็สร้างความตระหนักให้กับคนรุ่นใหม่
ครับผม ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านได้รู้จักอาจารย์นิชราพรหมภัยพอสมควรนะครับวันนี้เราได้รู้จักเพิ่มเติมขึ้นมาหลายเรื่องทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับการแสดงพื้นบ้านของนครไตรตรึงของกำแพงเพชรของเรานะครับ เรากำลังนำเสนอคนที่มีความรู้ความสามารถทางด้านนี้นะครับซึ่งคนดีๆมักจะไม่ค่อยได้แสดงออกเรื่องเหล่านี้อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นมิติใหม่ที่เรานำเสนอคนดีออกมาทางด้านของศิลปะวัฒนธรรม สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นิชราพรหมภัยครับขอบคุณครับ ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณโรงเรียนนครไตรตรึงนะครับที่อำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ